ที่เหมือนเลื่อนไปเป็นยังไงคะเรื่องนั้นทำไมถึงเลื่อนเอ่ย
ใช่ค่ะ ละครเรื่องเรือนธาตุค่ะทางช่องสามก็เลื่อนออกอากาศไปแต่ว่าคิดว่าน่าจะใกล้ให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วค่ะเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้
แฟนๆว่ายังไงบ้างครับว่าทีแรกเหมือนจะได้ดูแล้วในละคร
จริงๆเรารู้
ใช่แฟนๆก็เสียดายกันค่ะแอบเห็นแบบพี่ๆในทวิตเขาก็ลงว่าแบบอุ๊ยละครเลื่อนเหรอเลื่อนทำไมอะไรอย่างงี้หนูก็เสียดายเหมือนกัน
ของเราอย่างนี้
หนูรู้เหตุผล
เราได้ทราบเหตุผลไหมเออว่าทำไมถึงเลื่อนอะไรอย่างงี้
<laughs> โอ้อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะใช่
อันนี้หนูทราบจากไหนอะผู้จัดเป็นคนบอกหนูหรือหนูก็ทราบเพราะพวกพี่ทราบข่าว
ผู้จัดผู้จัดบอกค่ะที่ที่จัดบอก
เออแล้วเขาได้ให้เหตุผลไหมคะว่าเออแบบ
เราได้ถาม
เขาก็บอกว่าแบบเลื่อนไปก่อนเพราะว่าแบบอาจจะรอให้อะไรอะไรพร้อมก่อนนิดนึงค่ะ
แอปจะเสียดายไหมคะ
อุ๊ย เสียดายไหมมันก็ เรียกว่าตอนแรกเราแบบเกือบจะได้ดูแล้วเราแบบอยากดูไว้แล้วมากกว่าค่ะแต่พอแบบพอเราแบบเออเลื่อนไปอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยเดี๋ยวก็ได้ดูอยู่ดี <laughs> ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วตื่นเต้นไหม เหมือนแบบตื่นเต้นได้สองรอบ
ตื่นเต้นสองรอบใช่ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นอีก
เออ กับเรื่องนี้ก็แบบว่าเหมือนจะแบบว่ายากสำหรับเราเหมือนกันเนาะ
ยากค่ะยากมากเพราะว่าเป็นการเป็นนักแสดงนำครั้งแรก
พีเรียดด้วย
ที่แบบนำแบบหนักๆหลักๆเลยในเรื่องค่ะซึ่ง
พีเรียดด้วยใช่ไหม
ใช่พีเรียดด้วยแล้วเราก็ ด้วยความที่แบบไม่ได้ on จอบนหน้าจอช่องสามมานานแล้วก็แบบก็แอบตื่นเต้นค่ะกดดันนิดนึง
อ่า อ่าแล้วหลังจากนี้นะคะมีอะไรต่ออีกไหมคะ กับช่องสาม
หลังจากนี้เหรอคะเรื่องละครเหรอคะ
ใช่
โอ้ก็รอโอกาสค่ะรอโอกาสเข้ามาค่ะ
อ๋อแต่แต่ของวงเราเองก็มีการจะมีการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งด้วยใช่ไหม
วงตอนนี้ก็กำลังทำงานด้วยกันเรื่อยๆค่ะ เจอหน้ากันทุกวันค่ะ มีงานอีเวนต์บ้าง ไปงาน festival มาก็ เยอะมากค่ะ ทุกคนสามารถไปตามดู <laughs> ในตารางงานของ โฟร์อีฟ Official ได้ค่ะ
อ๋ออย่างงานเพลงเหมือนว่าเห็นบอกว่าได้ยินข่าวมาว่าเราจะกลับมาทำเพลงด้วยกัน
ก็มา
อุ้ย งานเพลงจริงๆเราแบบเหมือนมี plan ไว้หลายเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็รอรอการ <laughs> ทำงานค่ะ ใช่
คืออันนี้รอซิงเกิลใหม่หรือว่ารออะไร
มีแผนยังไงบ้างเอ่ย
โอ้เราเราเราแอบกระซิบนิดนึงว่าแบบเราทำงานกันอยู่ทุกวันค่ะแต่ว่าอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเราทำอะไรกัน
เออ ก็คือต้องอุบไว้ก่อนเนาะ
ใช่ใช่อุบไปก่อน
แต่แฟนๆเซอร์ไพรส์แน่นอนกับกับงานครั้งนี้
แน่นอนค่ะแน่นอนแน่นอนคิดคิดว่าแฟนๆน่าจะชอบค่ะ
อย่างตอนนี้ก็แบบว่าออกมา featuring กับทิกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า
ใช
กระแสดี่มากเลยเป็นยังไงบ้างคะกับเพลงนั้น
อ๋อสำหรับเพลงผิดหน้าที่ก็ได้ featuring กับทิกเกอร์ค่ะซึ่ง หลายๆคนก็ให้ความสนใจแล้วก็ฟังเพลงนี้กันเยอะมากก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ชอบเพลงนี้กัน
ทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะอ่ะ
สนุกค่ะทำงานกับทิกเกอร์สนุกมากทิกเกอร์เป็นคนที่ energy ล้นเหลือมากๆ <laughs> แบบว่าเหมือนแบบ ไม่ว่าจะอยู่บนเวที perform หรือว่าอยู่ล่างเวทีก็คือเป็นคนที่มี energy ตลอดเวลาซึ่งเราก็อาจจะแบบต้องพึ่งพึ่งบุญนิดนึงสมมุติทำงานกันดึกๆก็มีทิกเกอร์ที่แบบดีดตลอดเวลา
ทำไมเราเราไม่ค่อยดีเหรอ
หนูหนูแบบเป็นเป็นโหมด save พลังงานค่ะ แล้วรอรอเปิดรอแบบรอปิดโหมดตอนทำงานทีเดียว
เออ
จริงๆพอทำงานเขารู้สึกไงเพราะเขาเป็นคนค่อนข้างขี้เกรงใจแล้วก็บอกได้ไหมได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทิกเกอร์เป็นคนที่ถามความเห็นค่ะ
อืม
แบบด้วยความที่เขาบอกอยู่เสมอว่าแบบอยากให้เป็นเพลงที่เราทำด้วยกันแบบเป็นเพลงทั้งคู่เลยไม่ใช่ว่าเรามา featuring เขาอย่างเดียว ซึ่งทิกเกอร์ก็เป็นคนที่แบบดีค่ะน่ารักมาก friendly มากๆก็ ดีใจที่ได้ทำงานกับเขาอีกรอบ
อืมพอเพลงนี้มันดีเพลงหน้าจะมีกระดิกไหม
เออจัง
อุ้ย
อืม
ทิกเกอร์เอาแล้ว <laughs> ก็ก็ถ้าถ้าเขาชวนมาก็อาจจะเก็บไว้พิจารณาค่ะแต่อยากทำอยู่แล้วค่ะแต่อยากทำอยู่แล้ว
อันนี้ว่าแฟนๆก็แบบว่าชอบเนาะเวลาเราทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เห็น feedback แฟนๆว่าแบบอุ๊ยเสียงเราเข้ากันมากก็ดีใจมากค่ะ
ถ้ามีโอกาสเนาะจะได้เป็นซิงเกิลต่อไป
<laughs> ถ้ามีโอกาสค่ะ ก็ชวนได้ <laughs> อะไรอะ
พร้อมใช่ไหมเราคิวพร้อมเสมอไหม
พร้อมเสมอค่ะ เดี๋ยวหนูลางานไว้ให้ <laughs> ลางานไปทำงานอีกรอบนึง
อ่ะ <laughs> เออโอเค
ถามถามเพื่อนอีกคนหนึ่งยอดกู้อันนั้น
ค่ะ พี่ยอด
ใช่เราอวยพรไหม
ก็แอบเห็นข่าวพี่ยอดนิดนึง
มีการพูดคุยกันไหมคะ
โอ๊ยไม่ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยค่ะแต่ว่าก็ยินดีกับทุกเส้นทางที่พี่เขาเลือกค่ะก็ อยากให้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ดีสำหรับพี่เขามากๆแล้วกัน
มีการให้กำลังใจแบบว่าเออทำตามความสำเร็จแล้วนะอย่างเงี้ย
ก็ส่งกำลังใจผ่านผู้จัดการไปค่ะ <laughs> ใช่ ก็ก็มีการพูดคุยกันแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจผ่านพี่ผู้จัดการแล้วกัน
ตั้งใจจะไปดู
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ